สวัสดีครับ พบกับผม PEAW Mod APK ครับ วันนี้จะมารีวิว mod เกม gta san นะครับ จะเป็น mod ที่มี Cleo ติดอยู่ในไฟล์ apk เลย ส่วนวิธีการติดตั้งเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ให้ไปกดดูได้เลย เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้กด Start Game ได้เลยครับ กด New Game ถ้ามี Cleo Android ขึ้นแบบนี้แสดงว่า mod ทำงานปกติครับ ก็จะมีปุ่ม Power แล้วก็เข็มไมล์แสดงความเร็วครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะอยู่หน้าเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ภารกิจนี้ผมยังจะไม่ทำนะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองการใช้งาน mod ก่อน วิธีเปิดก็คือเลื่อนจากบนลงล่างนะครับ จากบนสุดลงล่างสุดครับ ตามลูกศรเมาส์ผมเลย สักครู่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมนูก็จะมีไม่เยอะนะครับ จะเกี่ยวกับเสกรถ แล้วก็สีของรถ แก๊งบิ๊กไบค์ แก๊งไบค์นะครับ แล้วก็เปิดปิดจำนวนรถใน map ของเรา เซตเวลา skin ตัวละคร แล้วก็ teleport ก็คือวาร์ปไปสถานที่ต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับอาวุธ เดี๋ยวผมจะลองเสกปืนก่อนนะครับ กดลงมาคือ down แล้วก็กดขึ้นคือ up นะครับ ประมาณนี้ กดมาที่อาวุธก่อนเลย ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกสักหนึ่งอัน เมื่อกดแล้วเราติ๊กถูกก่อนนะครับ เพื่อให้มันแสดงนะครับ เดี๋ยวผมเลือกหาปืนก่อน แล้วก็กดลูกศรออกตรงนี้ครับ แล้วก็จะได้ปืนมา เราลองกดเดินวิ่งดูครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเสกรถดูนะครับ กดยากนิดนึงนะครับ ผมใช้ในโปรแกรมจำลอง ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกเมนูรถหนึ่งอัน แล้วลองกดติ๊กถูกหนึ่งอัน เอาเป็นคันนี้ละกัน แล้วก็กดขึ้นรถได้เลย ผมเลือกเป็นอนาล็อก Oh!